น้องๆ คนไหนนะคะ อยากเห็นพี่เบลเนี่ยเอาน้องวาฬนะคะ ออกไปขับนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเจงรถได้ข่าวว่ารถแรงมากเลยเหรอ
โอ้ยไปแรงอะไร
ขนาดน้ำหนักตัวเยอะยังอยู่ข้างหน้าเลยอะ
ก็พอได้คนเข้ามาเติมนะ เอาตังค์ไหม
เก่งอะเอาดิเอามาให้ทำไมอะ
ไม่หรอกไปเล่นเกมสิอยากได้ตังค์อ่ะ
ฮะ
อยากได้ตังค์ก็ไปเล่นเกม
โห
ตัวเองเป็นคนแนะนำเข้ามาเนี่ย
ก็ที่ @jk911 นั่นไหม
ถูกต้อง
โอ้โห
เล่นเมื่อกี้ได้เลย
เอามาแบ่งให้เขาบ้างจ้ะเขาเล่นไม่เก่งเท่าตัวเองเนาะ
ชิวๆเล่นมันง่ายอยู่แล้ว
โอ้ยได้แล้ว1,000ค่ะเห็นเปล่า วันนี้นะคะพี่ปายจะมานำเสนอเกมน่ารักน่ารักนั่นก็คือเกม
พี่ของจริงนะ
Pet Go Wild ค่ะของ @jk911 นะคะ เกมนี้ก็จะมีน้องหมา น้องแมว นกแก้วกระต่าย สัตว์พวกนี้นะคะ จะพาเราไปเอาทองกันค่ะ ไปกันเลย ตัวเกมนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ วิธีการเล่นก็ง่ายมาก แค่เราหาสัญลักษณ์ที่มันอยู่ติดกัน 3 ชิ้นขึ้นไปแล้วและเราก็จะเก็บให้ครบ 7 ชิ้น ก็จะได้ตัวคูณมาค่ะ ตั้งแต่ 0.5 คูณ 1 คูณ 2 คูณ 5 และก็คูณ 10 เนี่ยหน้าหมาก็โก้ได้เวลด้าแล้วเห็นไหมคะ เล่นแค่แป๊บเดียวเอง แต่เกมนี้นะคะ เกมแรกเราก็ได้เงินแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเก็บดาวได้1ดวงเนี่ย เราก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายิ่งเราเก็บดาวได้ครบ 5 ดวง แล้วเข้าไปเล่น Event Stage นะคะ แล้วก็จะมีการเก็บเลเวลนะคะ ด้วยค่ะ พอครบนะคะ ก็จะมีการปลดล็อกด่านด้วย เห็นไหมคะ เล่นแป๊บเดียว โอ้โห เล่นได้เงินง่ายมากๆเลยค่ะ
เป็นไงล่ะคะน้องๆ บอกแล้วว่าที่ @jk911 นะคะ เขาเล่นแล้วได้เงินจริงๆค่ะน้องๆ ได้เงินแบบไปกินขนมแบบชัวร์ๆเลยค่ะ ตัวที่นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขารับ True Wallet ด้วยนะคะน้องๆ เขาไม่มีการโกง ไม่มีการปิดเว็บหนีนะคะ ที่ @jk911 นะคะ เขาบริการรวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากๆเลยค่ะน้องๆ ที่นี่นะคะ แจกแบบแจ็คพอตแตกนะคะ แล้วก็แจกจริงค่ะน้องๆ ลองเข้าไปแอดดูนะคะที่ @jk911 ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่ ตอนนี้นะคะน้องๆ ก็อยู่กับพี่ปายค่ะ ที่ช่องไปคือค่ะ วันนี้พี่ปายนะคะ จะพาน้องๆนะคะ ไปดูโกดังเก็บรถของพี่เบลกันค่ะ ก็ไปอัปเดตกันเนาะว่าตอนนี้รถของพี่เบลเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างกับฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าน้องๆบางคนอาจจะพลาดแล้วก็แบบว่าอาจจะไม่ได้ดูรถแบบใหม่ ๆ ของพี่เบลอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้พี่ปายจะพาไปอัปเดต แล้วก็พี่เบลก็ไม่อยู่ด้วย เป็นประจวบเหมาะเลยค่ะที่พี่ปายนะ จะแบบได้เดินได้เต็มที่ได้ดูได้แบบโอ๊ยหลั่นล้าได้เต็มที่กับฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าพี่เบลเนี่ย เพราะว่าพี่เบลเนี่ย
เพราะว่าพี่เบลเนี่ย
เขาค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยให้พี่ปายเข้าไป แบบวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยกลัวอุปกรณ์หายบ้างอะไรบ้างนะคะไปเดี๋ยวพี่ปายพาไปดูกันเลย
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บรถนะคะ หรือโชว์รูม เล็กๆของพี่เบลนะคะ โอ้โห สติ๊กเกอร์ติดเต็มไปหมดเลยอะดูดิ Super NGO อะไรเนี่ย โอ้โห เห็นไหมคะ ไม่ต้องบอกนะคะว่าที่นี่คือที่ไหน เป็นไง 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 ไป เดี๋ยวพี่ไปพา เป็นไงคะน้องๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง น้องๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ปายจะพาน้องๆนะคะ ดูกันให้ทั่วๆนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อน้องๆอาจจะแอบเห็นอะไร เอ๊ะอะอุ๊อะไรอย่างนี้นะคะสะดุดตาบ้างนะคะ พี่ปายอาจจะแบบอธิบายเกี่ยวกับรถเนี่ยไม่ได้ละเอียดนักนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยแอบเข้ามาจริงๆค่ะ เพราะตอนแรกเขาปิดประตูอยู่แล้วเขาก็ไม่อยู่ด้วย
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสภาพของโกดังเก็บรถของพี่เบลนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ โอ้โห รถก็เยอะมาก นี่น้องวาฬ จอดกันเรียงราย รู้สึกว่า LED วันนี้พี่เบลจะเอาออกไปข้างนอกนะคะ เนี่ยจะจุด LED เขาจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย นี่จะจอดตรงนี้เขาจะแกะกัดเขาเรียกอะไรอะถอดใส่งัดแงะกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นสภาพนะคะ สภาพของเขานะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ เขาลงทุนมากๆนะคะ ซื้ออุปกรณ์มาแบบเยอะมาก ทำเองทุกอย่างนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่นอนนะคะ เป็นไงคะ นี่ เป็นไงคะ นี่ อุปกรณ์เยอะแยะมากเลยค่ะ นี่เลย นี่ 650 คันนี้นะคะ 650 คันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าพี่เบลนะคะ จะประกาศขายรถอยู่นะคะ แต่ว่าราคาเท่าไหร่นั้นนะคะ ลองทักไปถามพี่เบลดูนะคะ ก็คือสามารถเหมือนแบบว่าน้องๆอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะดาวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปผ่อนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่เบลก็ยังผ่อนไม่หมดนะคะ กับตัวนี้นะคะ 650 บอกได้เลยนะคะว่า 650 เนี่ย คือแบบ นับครั้งในการขับได้เลยค่ะ ในการขับขี่ได้เลย เพราะพี่เบลเนี่ยขับขี่แบบน้อยมากนะคะ หรือถ้าไม่ได้จับเลยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ตอนนี้พี่เบลเขาจะแบบเน้นไปทางรถเล็กมากกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็น อะไหล่ของรุ่นไหนตัวไหนก็ไม่รู้นะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ดูดิ สายพงสายไฟซื้อมายาวมาก อันนี้ก็ตัวปั๊มลมนะคะ เยอะมากอะอุปกรณ์เขาอะ ลงทุนมาก ลงทุนสุดๆ อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ พี่ปายก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบเพิ่มไปอีกขนาดไหนนะคะ ในการลงทุนเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะ แบบทำรถเองอะไรเองนะคะ จริงจังมากๆอะสำหรับพี่เบลนะคะ อดหลับอดนอนเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ อันนี้ ก็ยังมีน้องอ้อแล้วยังมีอีกคันนึง นี่เลย น้องเมก้านะคะ BM นะคะ ตัว S พันนะคะ S พันตัวนี้รู้สึกว่าพี่เบลเขาก็อยากขายอยู่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของราคาก็อย่างที่ว่าค่ะ ต้องทักไปถามพี่เบลนะคะ ซึ่ง S พันเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจับอะค่ะ ไม่ถึง 10 ครั้งอะคือใครได้ไปเนี่ยคุ้มมาก เพราะว่าแค่อะไรในการแต่งรถของเขานะคะ คาร์บอนเนี่ยคือเกือบ 200,000 อะรวมท่อรวมอะไรแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้แต่งเยอะแล้วก็แพงแพงมากๆค่ะ อะไหล่แต่ละอย่างนะคะของเขา แล้วก็แทบไม่ได้ขับเลยนะคะ ในส่วนของ S พันนี่ รู้สึกว่ารถที่มีอยู่จะเป็น LED ที่ว่าวันนี้ที่เขาเอาไปขับกับสีเขียวนะคะ ของพี่บิลลี่นะคะ ที่มีอยู่นี่ ดูบรรยากาศรอบๆ อุปกรณ์ก็เยอะมาก มีเครื่องปั๊มล้างรถ ก็ไม่รู้ว่าคันไหนคันจะเป็นคันต่อไปนะคะ ที่พี่เบลจะกัด <laughs> จะกัดไม่ใช่จะกัด คือจะแกะรถอะไรอย่างนี้นะคะ จะถอดอะไหล่มาทำเองอะไรเองนะคะทำเครื่องอะไรอย่างนี้ ก็ลองเข้าไปดูกันเนาะ อันนี้แอบมาแต่เอ๊ะพี่ไปเห็นอุปกรณ์คุ้นๆนะ รู้สึกว่า ค้อนนี่คุ้นๆนะ นี่มันค้อนลานน้องปื้มเนี่ยนะ
แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ
อ๋อ นี่เอง นี่ค่ะ เรามาดูรถน้องปาวานดีกว่านะคะ ปาวานเนี่ยเป็นใครๆก็คิดถึงนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรถในตำนาน แล้วก็เป็นรถคันแรกของพี่เบลนะคะ ที่ทำให้ชื่อเสียงของพี่เบลมีถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือน้องวานนั่นเอง คือก็ถามพี่ไปถามว่าชอบคันไหนมากที่สุดพี่ไปก็ชอบน้องวานแหละ มันก็คือคันแรกเนาะ แล้วมันก็สวยด้วยนะคะ เนี่ยเบาะเบออะไรก็สวยยังอยู่ น้องวานตัวคันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็สวย แต่ก็ไม่รู้ทำไมพี่เบลไม่ค่อยเอาออกไปขับนะคะ เห็นว่าเขาจะไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะ นี่ค่ะ ยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วน้องๆคนไหนนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ อยากเห็นพี่เบลเนี่ยเอาน้องวานนะคะ ออกไปขับนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่ปายเนี่ยก็จะได้ไปช่วยบอกพี่เบลนะว่าเนี่ยน้องๆหลายคนนะคะ อยากจะเห็นพี่เบลเนี่ยเอาน้องวานออกมาขับบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรนะคะ อาจจะแบบช่วงนี้กำลังทำเครื่องแรงให้กับ LED อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูเนาะ เดี๋ยวพี่ปายเนี่ยก็จะช่วยไปบอกกับพี่เบลให้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวพี่ปายแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็นเขาเนี่ยได้ขับสับ น้องปาวานเนี่ยลงสนามอีกสักครั้งมันดูอะไรที่แบบมันสวยแล้วมันดูแบบดูเท่อะไรอย่างนี้นะคะมันคือความชอบส่วนตัวนะคะก็ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้นะคะพี่ปายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจากดูคลิปนี้จบอะอย่าลืมแอดไปที่ @jk911 นะคะได้รับนะคะในส่วนของแล้วก็บอกว่าดูมาจากช่องไปคือนะคะน้องๆก็จะได้รับโบนัสเพิ่มด้วยนะคะลองแอดเข้าไปดูค่ะที่ @jk911 นะคะกดตัง เป็นไงบ้าง เห็นไหมคะน้องๆพี่ปายบอกแล้วว่าเขาก็จะจอดอยู่ข้างหน้าเลย เจงรถได้ข่าวว่ารถแรงมากเลยเหรอ
โอ้ยไปแรงอะไร
ขนาดน้ำหนักตัวเยอะยังอยู่ข้างหน้าเลยอะ
ก็พอได้อะตอนพ่อสเตอร์นะ ได้
เจ๋งว่ะ
ต้องไปไอ้ผู้อยู่หลังสุด
ไอเดียว
ไอ้ผู้อยู่หลัง
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ไอ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับพี่ปายด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะเกี่ยวกับข้อมูลของพี่เบลในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย